ปีกับหกเดือนค่ะ
สัญญาห้าปีอะค่ะ
ค่ะ
ปีไปเมื่อ เจ็ดมิถุนาปีหกห้า สัญญาสัญญาปี
คุยเมื่อกี้ไงก็เป็นห่วงนั่นแหละ
แต่ว่าถ้าเกิดเขามีเปิดได้ลงทะเบียนว่าจะกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้
เพราะตอนนี้พี่ยังไม่มาขยับ เมื่อกี้ก็คุยอยู่บอกว่าผู้ว่ามาเยี่ยม เขาก็โอเค
ก็มาเยี่ยมให้กำลังใจค่ะ จะได้ทำงานอย่างปลอดภัย
ค่ะก็บอกเขาแหละว่าดูแลตัวเอง
มีการชาตินะคะมาให้กำลังใจอีกแรง
ลูกเขา แล้วมีสองคนผู้ชายไปอยู่บ้านตา
ยืนด้วยกันยืนด้วยกันยืนด้วยกันค่ะท่านยืนด้วยกันค่ะ
ถ่ายรูป
เพราะว่าน้าก็ไม่รู้เรื่อง
คนที่อุ้มนะ ไปวิสัยตา
โอทีต่างหาก
โอทีต่างหาก เพราะทางอีสานไปแล้วกลับมาสร้างบ้าน
ว่า
ถ้าถ้าใกล้ๆสี่สิบกิโลนะต้องไปนะ
แต่
เขาไปเมื่อมิถุนาเองมันผลกระทบเรื่องสัญญาไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
แล้วก็เห็นเขาส่งมาเมื่อกี้นะเขาเขาเขาส่งภาพมาเห็นว่าของทางสาย ส่งเครื่องบิน
ใช่
รบอะไรมามามาถึงแล้วครับตอนนี้ถึงที่
รบมันหนักเลย
แต่ว่าเขา
แล้วก็อยู่เป็นยังไงคะที่อยู่เขาปลอดภัย
ตรงที่อยู่ตอนนี้คือเขามีทหารกำลังทหารเข้าไปดูแลนะครับแล้วก็ จากทำงาน ออกทำงานนอกนอกตัวอาคารอะไรแบบนี้ตอนนี้เขาให้อยู่ในตัวอาคาร ให้อยู่ เงินเดือนรอบที่สามยังไม่ออกเลยก็ไปนะ
ภาคใต้เลยค่ะ
เสี่ยง
เขามีโอทีอะไรก็
ก็ได้คุยกันตลอดใช่ไหมคะตลอดค่ะ
เนี่ยวิดีโอคอลได้ครับวิดีโอคอลได้ ต่างกันสี่ชั่วโมงครับช้ากว่า ของของเขาช้าครับ ผมดูที่ว่านะดูข่าว
คนที่เห็นไหมที่มีภาพหมอกอะไรต่างๆกลุ่มโดนทั้งกลุ่มเลย
ครับเนี่ยครับพื้นที่ที่เขาไปอยู่นะครับนี่นี่คนนี้เลยที่ไปนะ แต่ว่าที่ว่าเขาอ่าเนี่ยเนี่ยดูได้ยินเสียงที่เขาถ่ายคลิปมา เสียงเสียงบูดเสียงอะไรนะ ได้ยินหมดเลยก็กลางคืนนี่จะเห็นแสงระเบิด
ใจไม่ดีแล้วแล้วนี้ตกลงเขามีความคิดว่าจะกลับไหมคะ
ผมโทรไปผมโทรไปเขาไม่ยอมกลับ
ไม่กลับ
เขายืนยันเขาเขาเขายังไม่กลับ
อ๋อค่ะโอเค
แต่ว่าถ้าเกิดไม่กลับก็คือ
ต้องรักษาตัวเอง save ตัวเองให้เยอะ
นั่นแหละเราก็พยายามว่า
พยายามอย่าพาตัวเองไปที่เปลี่ยว
โอ้ยเดี๋ยวนี้จรวดเดียว อาวุธยุทโธปกรณ์ของเขามันมันมันทันสมัย
แล้วนี้ไม่ไปบ้าง
นะถ้าไปช่วยเหลือที่เครื่องบินชุดชุดนี้นะ บอกว่า ไปได้แค่สองลำที่บินถึง ประสานตลอดเลยการสั่ง
เอ่อ สายด่วนหนึ่งหกเก้าสี่
ต้องกลับก็ก็จะเป็นเนาะต้องจำเป็น
สัญญาห้าปีอ่ะ
ห้าปีสามเดือนค่ะ
ใช่ปีสามเดือนยาวมาก
เขาถ้าเกิดมีอะไรก็คือสถาน
มีอะไรก็ไป
ทางทางที่เขาทำงานอยู่ด้วยกัน
ตัวไหนคะ อันนี้อันนี้ แต่บอกเขาไว้ระมัดระวังตัวด้วยนะ
ส่งบอกอะไร
ส่วนคนมันเป็นลำลัง
เฟซไลน์ค่ะ
พยายามอย่าไปอันตราย
พ่อเขาทำมาตราสี่สิบอยู่
ของผมที่แรกตั้งแต่สิบ
ทำอยู่นี่แหละจะได้แนะนำกันไงเพราะว่าเขาเคยมาหาอยู่ไง
ทำอยู่หนูไม่ต้อง
ไม่จับ
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ ลูกอยากให้กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับก็จะ